ก็สำหรับคำถามว่าคุณพ่อไปวิ่งแล้วมีอาการปวดเข่าเนี่ยจะแก้ยังไงได้บ้างนะคะ คือต้องบอกเลยว่าถ้าคุณพ่อแล้วเป็นรุ่นคุณพ่ออย่างคุณพ่อหมอก็เจ็ดสิบแล้วใช่ไหมคะ คนอายุ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยเป็นธรรมชาติเลยค่ะที่เขาจะปวดข้อปวดขาปวดอะไรได้ง่าย ดังนั้นค่ะก็ย้อนกลับมาขอว่าพื้นเดิมเนี่ยสุขภาพร่างกายเขาเป็นยังไง ถ้าสุขภาพร่างกายเขาเนี่ยเข่าของเขาเนี่ยไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วเนี่ยการไปวิ่งนะคะระยะทางยาวๆหรือว่าระยะเวลาที่ยาวๆวิ่งมาราธอนมินิฮาล์ฟอะไรพวกนี้อาจจะไม่เหมาะสมนะคะอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการเดินหรือเปล่าค่ะแต่คราวนี้ค่ะพอไปวิ่งแล้วปวดเข่าเนี่ยย้อนกลับมาดูสุขภาพเข่าด้วยค่ะหลายครั้งค่ะเราพบว่าคุณพ่อเองก็มีภาวะเข่าเสื่อมเกิดขึ้นได้ถ้าท่านตัวอ้วนตัวใหญ่น้ำหนักตัวเยอะใช่ไหมคะซึ่งตรงจุดนี้ค่ะยิ่งน้ำหนักตัวอ้วนตัวใหญ่เนี่ยค่ะเข่าเสื่อมอยู่แล้วเนี่ยก็ถ้าแนะนำของแพทย์นะคะก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายจากวิ่งไปเป็นเดินเร็วหรือทำอะไรที่มันไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่โหลดหรือทำร้ายเข่ามากนักอย่างที่สองค่ะกลับมาที่สุขภาพเข่าก็คือว่าใช้วิธีอะไรบ้างอ่ะอาหารที่ดูแลสุขภาพเข่าจะหนีไม่พ้นอาหารกลุ่มแคลเซียมกลุ่มโปรตีนนะคะเพราะว่ากลุ่มแคลเซียมนอกจากช่วยเรื่องของกระดูกพรุนแล้วเนี่ยภาวะกระดูกหลายๆอย่างเนี่ยนะคะก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องยังมีแคลเซียมอยู่รวมถึงกลุ่มอาหารโปรตีนค่ะโปรตีนที่สำคัญอันนึงคือโปรตีนที่เรียกว่าคอลลาเจนอย่างคอลลาเจนที่เป็นองค์ประกอบของน้ำในข้อเข่าเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนชนิดที่สองอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะมีในอาหารกลุ่มโปรตีนนะคะ จะเป็นโปรตีนที่มาจากสัตว์นะคะจะมาจากพืชก็ได้นะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะจะต้องได้รับโปรตีนตรงนี้เป็นโปรตีนคุณภาพที่เหมาะสมนะคะก็คือมีกรดอะมิโนครบถ้วนคราวนี้บางท่านค่ะก็ถามว่าแล้วถ้าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทานอาหารกลุ่มโปรตีนเลยหรือว่าเอ๊ะคุณพ่อดูแล้วไม่น่าจะได้จากอาหารธรรมชาติที่เพียงพอเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ขาดนะคะก็เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีความปลอดภัยมีผ่านออยอมีเรื่องราวของเสริมสร้างมีกลุ่มของโปรตีนนะคะอาจจะเป็นโปรตีนคอลลาเจนก็ได้บางท่านก็อาจจะไปเจอนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเขียนไปเลยว่าคอลลาเจนชนิดที่สองอย่างนี้ก็เลือกหากันไปอย่าลืมนะคะน้ำหนักค่ะอันนี้ก็สำคัญมากค่ะอย่าลืมเรื่องของการคุมน้ำหนักด้วยก็จะขอตอบคำถามนะคะว่าถ้าคุณพ่อไปวิ่งแล้วก็ปวดเข่าเนี่ยจะแก้ยังไงย้อนกลับไปดูเรื่องของสภาพของคุณพ่อว่าเข่าท่านเป็นยังไงเสริมสร้างอาหารอะไรยังไงก่อนไหมนะคะหรือว่าปวดเข่าเป็นภาวะโรคที่ต้องไปหาหมอไหมแล้วก็จัดการเรื่องการออกกำลังกายก็คือให้เหมาะสมด้วยกับร่างกายของท่านนะคะ